กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดเครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียงภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการกรมการพัฒนาชุมชนเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและชุมชนพึ่งตนเองได้ภายในปี 2565
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี FM 93.75 MHz ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18:30 น.วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม 2564 ค่ะกับดิฉันสาวิตรีอุดมพันธ์พร้อมกับความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าโครงการต่างๆภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ท่านสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของกรมการพัฒนาชุมชนได้ทาง Facebook Fanpage ของหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน www.cdd.go.th ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านพัฒนาการจังหวัดพัทลุงค่ะท่านลภารมย์ หนูสวัสดิ์ค่ะมาพูดถึงการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะท่านพัฒนาการจังหวัดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะท่านคะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวดีๆในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะในเรื่องของสั้นๆแล้วกันในเรื่องของโคกหนองนานะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นยังไงเอ่ยนะคะในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงมีวัตถุประสงค์อะไรของโครงการนะคะที่เราดำเนินการในตอนนี้นะคะท่าน
ค่ะ ค่ะค่ะก็สวัสดีอีกครั้งนึงนะคะก็ดิฉันลภารมย์ หนูสวัสดิ์พัฒนาการจังหวัดพัทลุงนะคะสำหรับการโครงการการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชนหรือเราเรียกง่ายๆกันก็คือโครงการโคกหนองนานะคะ คือก่อนอื่นก็จะคุยให้ฟังถึงว่าที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการนี้มาได้อย่างไรนะคะที่มาในช่วงนี้ก็ที่ผ่านมานะคะโครงการเราในวิกฤตช่วงนี้ทุกคนก็คงประสบภาวะวิกฤตมาด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากสถานการณ์ของการแพร่เชื้อของโรค ไวรัสโควิด -19 นะคะในที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องทำ
ค่ะ
มันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็ส่งผลกระทบไปถึงวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจนะคะด้านสาธารณสุขด้านคมนาคมทั้งด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยทั้งในเรื่องของภัยแล้งน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งคาดว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆความเสียหายมันมีต่อชีวิต และโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในเรื่องของการเพิ่มของความยากจนในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคม
ค่ะ
ตลอดจนระบบการผลิตของเกษตรกรที่มีความสัมพันธ์กับความมั่นคงทางด้านอาหาร
ค่ะ
ทางด้านน้ำนะคะซึ่งเป็นปัจจัยในการผลิตที่สำคัญเลยในขณะนี้ระบบนิเวศต่างๆที่เสื่อมโทรมลงและมีแนวโน้มจะสูญเสียความสามารถในการความต้องการของมนุษย์ได้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งที่มาจากปัญหาเหล่านี้กระทรวงมหาดไทยซึ่งมีภารกิจในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอยู่แล้วต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความมั่นคงโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการขับเคลื่อนมานะคะตั้งแต่ปี
อื ม ค่ะ
2549
ค่ะ
ซึ่งในที่นี้นะคะทางกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักที่จะ
ค่ะ
ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
โดยพัฒนาคนให้พึ่งตนเองให้ได้มีความเป็นเจ้าของมีการบริหารจัดการโดยชุมชนพัฒนาหมู่บ้านให้มีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสู่เป็นสังคมที่เป็นสังคมอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับ มูลนิธิเกษตรกรรมธรรมชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและภาคีเครือข่ายทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
เช่นภาคีภาครัฐภาควิชาการภาคประชาชนภาคศาสนา ภาคเอกชนและภาคประชาสังคมและสื่อมวลชนต่างๆนะคะเราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาลงสู่การปฏิบัติเป็นขั้นตอน
อืม ค่ะ
ตามกลไกการขับเคลื่อน การสืบสานศาสตร์พระราชานะคะให้ในการปฏิรูปประเทศโดยใช้หมู่บ้านเป็นฐานของการพัฒนา เพื่อที่จะมุ่งไปสู่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับทุกครัวเรือนในสิ่งเหล่านี้เราพัฒนาคนได้มีความรู้และปรับตัว
อืมค่ะ
ให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้
ค่ะ
มีอาชีพมีการสร้างรายได้นะคะท่ามกลางภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นณเวลานี้ซึ่งทั่วโลกก็ทั่วโลกประสบวิกฤตนี้ทั้งนั้น นะคะก็เลยการใช้ศาสตร์พระราชามาน้อมนำแนวคิดนะคะทำเกษตรทฤษฎีในการพัฒนามาจากโครงการพระราชดำริมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
40 ทฤษฎีที่ผ่านมานะคะ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะรองรับกับภัยพิบัติในรูปแบบของโคกหนองนาทีนี้มาเข้าสู่ว่าโคกหนองนาพัฒนาชุมชนโมเดลเนี่ย
ก็ ค่ะ
โดยการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เหมาะกับหมู่บ้านในภูมิสังคม และก็ผ่านการทำงานในรูปแบบของการจ้างงานจ้างร่วมกันลงแรงด้วยกัน
ค่ะ
การสนับสนุนพื้นฐานและงบประมาณต่างๆในขึ้นนี้เพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชนผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการที่เราทำณเวลานี้นะคะ
อืม
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชน
ค่ะ
2เพื่อพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับตำบลและระดับครัวเรือน
อืม
3วัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนผ่านการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและกับแรงงานและก็บัณฑิตที่จบใหม่
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับสู่ท้องถิ่นของชุมชน นะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะคะจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในครั้งนี้นี่คือภาพรวมกว้างๆที่ทำไมเราจึงต้องกรมการพัฒนาชุมชนจึงต้อง
ค่ะ
ขับเคลื่อนโครงการ
ค่ะ
โคกหนองนานี้นะคะ
ค่ะแสดงว่าโอ้โหเท่าที่ได้ฟังจากท่านผู้การจังหวัดนะคะว่าอะไรคงมีหลายๆส่วนหลายๆภาค เครือข่ายในการพัฒนามาลงในส่วนนี้ด้วยแล้วก็ส่งตรงไปยังพื้นที่โดยแท้จริงให้กับประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ในส่วนของจังหวัดพัทลุงเองเนี่ยค่ะ ทางท่านผู้ฟังก็คงอยากจะทราบนะคะว่าในการดำเนินงานของโคกหนองนาของจังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะมีความสำเร็จถึงไหนอะไรบ้างแล้วมีจุดเรียนรู้ที่คนละแวกนั้นหรือจังหวัดใกล้เคียงอย่างเงี้ยเขาที่จะสามารถที่จะไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของโคกหนองนานี้มียังไงบ้างคะท่าน
ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับแนวทางในการดำเนินงานโครงการโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนนะคะของจังหวัดพัทลุงซึ่งในภาพรวมของโครงการโคกหนองนาเราต้องมีกิจกรรมทั้งหมด7กิจกรรมก่อนนะคะ
ค่ะ
1เราเริ่มต้นมาตั้งแต่กิจกรรมที่1ในการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะระยะสั้นเกี่ยวกับการพัฒนาเกษตรกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ
รูปแบบโคกหนองนาโมเดลตรงนี้เราก็ส่งคนไปอบรมให้กับเราไปอบรมที่ศูนย์นครศรีธรรมราชนะคะ
อืมค่ะ
ส่งคนของจังหวัดพัทลุงไป 23 คนเพื่อที่จะเข้าร่วมกระบวนการก็คือตั้งแต่ครัวเรือนต้นแบบนะคะครัวเรือนต้นแบบแล้วก็นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบแล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอีก
ค่ะ
อาจจะขอเริ่มที่มาโครงการนี้สำหรับจังหวัดพัทลุง
อืม ค่ะ
ได้รับการจัดสรรงบประมาณดำเนินการในเราดำเนินการอยู่แค่ตำบลเดียวนะคะของจังหวัดพัทลุงเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่
ค่ะ
เป็นที่ราชพัสดุที่อยู่ในความครอบครองดูแลของกรมการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
นะคะเรามีพื้นที่ ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบระดับตำบลหรือว่า CLM เนี่ย1 ศูนย์ในพื้นที่ 15 ไร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรามีครัวเรือนต้นแบบ อีก10 ครัวเรือนในของตำบลเขาย่าอำเภอ
อืมค่ะ
ศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่เราทำมาณเวลานี้ตั้งแต่ในเรื่องของการฝึกอบรมเราก็ได้ส่งคนไปฝึกอบรมเรียบร้อยแล้วทุกคนกลับมามีองค์ความรู้พร้อมที่จะขับเคลื่อนงานต่อไปแล้วนะคะ
ค่ะ ทราบมาว่าในการเข้าฝึกอบรมเนี้ยจะต้องฝึกอบรมไม่ใช่แค่วันสองวัน
ค่ะทั้งหมด7 วันเลยค่ะ
โอ้โหทั้งอาทิตย์หนึ่งเลยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลักสูตรในการ อบรมเพื่อสร้างองค์ความรู้หรือสร้างภูมิรู้ให้กับผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยนะคะก็มีเยอะเหมือนกันเท่าที่ทราบมาใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ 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 ก็ทุกคนสามารถมาแต่เป็นครูพาทำเป็นครูต้นแบบได้เลยค่ะที่คนที่ไปอบรมมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเรา
สำหรับใน
อ่าฮะค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะคะกิจกรรมต่อไปนะคะเราก็ในเมื่อเรามีองค์ความรู้พอแล้วนะคะคนที่จะมาขับเคลื่อนมาเป็นครูพาทำได้แล้วเป็นการกิจกรรมที่2ก็คือสร้างพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งเป็นระดับตำบลเลยนะคะส่วนตรงนี้ของระดับตำบลในพื้นที่15
อืม ค่ะ
ไร่
ค่ะ
นะคะจำนวน1แปลงพื้นที่15 ไร่อยู่ที่หมู่ที่9ของตำบลเขาย่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่คือ1แปลงแล้วก็เป็นการพัฒนาพื้นที่ระดับครัวเรือนต้นแบบของการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ค่ะ
ของระดับครัวเรือน HLM นี่เราอีก10แปลงในตำบลเขาย่านะคะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มทำไมที่เราต้องทำแบบนี้ก็เพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำและสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชน
อื
ซึ่งแต่เดิมในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ม ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่อยู่ที่ว่าเป็นที่ราชพัสดุ
ค่ะ
แต่กรมการพัฒนาชุมชนให้กับ ชาวบ้านในละแวกนั้นนะคะชาวบ้านที่เคยประสบปัญหาที่ไม่มีที่ดินทำกิน
ค่ะ อ๋อ
เข้ามา ปลูกผักอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีสมาชิกอยู่41 คน
ค่ะ
จากพื้นที่คนยากจนของพื้นที่เหล่านั้นนะคะก็มาปลูกผักเราจัดสรรพื้นที่ก็ปลูกผักอยู่แต่พอโครงการนี้เข้ามาก็ได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นแต่ในการพิจารณาต่างๆเราก็คนเหล่านี้เข้ามา
ค่ะ
เราก็เอาคนเหล่านี้เข้ามาใหม่ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะก็เสมือนว่าได้แก้ปัญหาในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงที่โอเคมีคนจำนวนหนึ่งที่ว่างงานนะคะแล้วก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สำหรับการทำงานหรือการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะค่ะแล้วในส่วนของการทำงานที่จะเป็นจุดเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเนี้ยมีผลเกิดขึ้นยังไงบ้างคะเช่น เห็นว่ามีการเอามือสามัคคีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน เขามีความสุขอะไรไหมในพื้นที่อะไรต่างๆนะคะคือเหมือนเราย้อนอดีตกลับไปเนาะว่าให้มีการ มีส่วนร่วมกันนะคะแล้วก็มาเอามือสามัคคีร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเราเนี้ยเอามือสามัคคีนี้ทำอะไรกันบ้างเอ่ยคะท่าน
ค่ะ ค่ะก็คือเพราะว่าในกิจกรรมที่ทำมาตรงนี้นะคะ พอถึงระดับศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลก่อนนะคะเริ่มมา
ค่ะ
พอเราได้รับงบประมาณมาเฉพาะในการที่จะมาปรับพื้นที่นะคะปรับพื้นที่ในการปรับสภาพพื้นที่ให้มี บ่อเก็บน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็มาจัดสรรพื้นที่ทำเป็นฐานเรียนรู้ก่อน นะคะในแปลงของระดับตำบลเนี่ยซึ่งมีฐานการเรียนรู้ต่างๆได้ทำถึง9ฐานนะคะในฐานการเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ มีฐานอะไรบ้างคะท่านข้าวของ
ค่ะฐานการเรียนรู้ตรงนี้ก็ตั้งแต่หนึ่งฐานการเรียนรู้ในเรื่องของคนหัวเห็ด
อืมค่ะ
นะคะในเรื่องของทำอะไรในเรื่องของก็ตั้งชื่อเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเห็ดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็เป็นฐานให้กับคนก็มาได้เรียนรู้ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฐานเรียนรู้ในเรื่องของการคนติดดินนะคะคนติดดินได้คือเช่นในเรื่องของการทำบ้านดินในเรื่องของทำน้ำหมักชีวภาพอะไรพวกนี้นะคะที่ต้องผสมกับดิน
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อไปฐานการเรียนรู้คนรักน้ำในเรื่องน้ำในการบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
การทำ EM บอลอะไรต่างๆนี้เพื่อที่จะดูแลรักษาสภาพน้ำให้เกิดได้ใช้ประโยชน์ได้ตลอด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฐานการเรียนรู้คนเอาถ่านนะคะหมายถึงว่าในการ
อืมไอ้ทำถ่านใช่ไหมคะเผาถ่านใช่ไหมคะ
ใช่รู้จักการรู้ให้รู้จักการเผาถ่านโดยใช้ถังน้ำมัน200
ค่ะ
ลิตรของเราเนี่ยค่ะก็เป็น วัตถุ
อืม
เป็นวัตถุดิบในการผลิตที่ง่ายๆชาวบ้านสอนชาวบ้านได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะฐานเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติในนี้ในเรื่องของการเอามือสามัคคีฝึกว่าเราจะร่วมกันเอามือสามัคคีได้อย่างไรเพราะว่าทั้ง9ฐานเนี่ยที่จะถึงเนี่ยเวลาคนมาเรียนรู้เราก็จะสอนทั้ง9ฐานนี้เลย
ค่ะ
ต่อไปฐานการเรียนรู้ในเรื่องของคนรักแม่โพสพ นะคะวัสดุอุปกรณ์ในการทำนานะคะ
ค่ะ
ทำนาแบบชีวภาพ พันธุ์ข้าวพันธุ์ข้าวข้าวเราจะส่งเสริมข้าวพันธุ์พื้นเมือง
ค่ะ
ข้าวพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดพัทลุงที่ขึ้นชื่อก็คือข้าวสังหยด ซึ่งเป็นข้าว
อืมข้าวสามหยด ขึ้นชื่อมากเลยค่ะท่าน
จะเป็นข้าวตรงพระราชทานด้วยหมายถึงว่าสมเด็จพระพันปีหลวงของเรา
ค่ะ ค่ะ
จะมีเวลาออกรายการต่างๆมีงานต่างๆท่านจะทรงแนะนำข้าวสังหยดให้จังหวัดพัทลุงนะคะเป็น
ค่ะ อืมค่ะ
พระมหากรุณาธิคุณของจังหวัดพัทลุงอย่างยิ่งนะคะข้าวสังหยดคุณได้รู้จักเพราะ
ค่ะ
ที่ท่านได้ทรงรับสั่งเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปข้าวพันเล็บข้าวเล็บนกเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองอีกชนิดหนึ่งของจังหวัดพัทลุง
อืมค่ะ
พวกนี้นะคะเราจะมาสอนให้คน
ค่ะแล้วก็หมายถึงว่าทำรักษาพันธุ์ข้าวตัวนี้ไว้ในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงอ่า
พัทลุงได้ทำงาน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฐานการเรียนรู้ในเรื่องของคนรักแม่ธรณีนะคะในเรื่องของการทำน้ำหมักชีวภาพในเรื่องของการทำปุ๋ยชีวภาพ
ค่ะ
นะคะพวกนี้นี่คือฐานการเรียนรู้ของแล้วก็มีฐานการเรียนรู้ คนมีไฟ
ค่ะ
ในการผลิตพลังงานชีวภาพในการผลิต ถังพลาสติกทรงโอแบบโอ่งถังอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับพวกในเรื่องของการพลังงานชีวภาพเราจะได้มาได้อย่างไร
ค่ะ
นะครับประเด็นฐานเรียนรู้อันสุดท้ายก็คือฐานเรียนรู้หัวคะนาทองคำ
อืมยังไงคะท่านหัวคันนาทองคำ
ตัวนี้ในการใช้ ชื่อดูเท่ๆนะคะคือในการว่าพื้นที่ที่ว่าง ตรงรอบคันนานะคะเราจะใช้ประโยชน์ให้อย่างไรไม่ใช่ว่าใช้เดินเป็นแบบไว้เดินไว้ผ่านอย่างเดียวนะคะหัวคันนาทองคำนี่เราจะปลูกพืชอย่างไรนะคะที่จะปรับปรุงดินเช่นในเรื่องของไม้พืชเตี้ยๆตรงนี้ค่ะเช่นผักสวนครัวผักคะน้าผักมะเขือผักบุ้งกวางตุ้งอะไรพวกนี้เราก็สามารถทำตรงนี้ได้นะคะนี่คือฐานการเรียนรู้ที่จะเราจะสอนกันทั้งหมดมีอยู่9 ฐาน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างเอาแบบต้นไม้ยืนต้นที่มีค่าปลูกตามคันนา
นะคะในตรงนี้
ก็เรียกว่าอะไรนะคันนาทองคำใช่ไหมคะท่าน
หัวคะน้าทองคำ
หัวคันนาทองคำ
นะคะ ค่ะ
โอ้ค่ะเท่าที่ฟังมานะคะทั้ง9ฐานเนี้ยนะคะต้องเริ่มจากที่ครัวเรือนเริ่มจากตัวเองก่อนใช่ไหมคะท่าน
ค่ะค่ะ
ค่ะคือทำใช้ขึ้นเองก่อนหลังจากนั้นก็เรียนรู้ด้วยกันนะคะแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนะคะเรามองว่าโครงการนี้เนี่ยมันเริ่มที่ฐานรากจริงๆแล้วก็ค่อยขยายเป็นเครือข่ายนะคะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะท่านทีนี้ในส่วนของสิ่งที่คำว่าสิทธิประโยชน์หรือสิ่งที่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ ว่างงานหรือน้องๆที่เป็นนพตที่อาจจะจบใหม่แล้วก็คนที่ยังไม่มีงานทำหรือคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยของจังหวัดพัทลุงเนี่ยเขาได้รับอะไรจากโครงการนี้ที่เข้าร่วมโครงการบ้างคะท่าน
ค่ะค่ะ ค่ะก็หมายถึงว่านะคะในการเข้าร่วมโครงการในโครงการนี้นะคะคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะได้รับอะไรจากกิจกรรมโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนี้บ้างก็หนึ่งจะขอพูดถึงตั้งแต่ระดับครัวเรือนเป้าหมายก่อนนะคะครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่เป้าหมายเนี่ยด้วยการนำศาสตร์พระราชาและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ด้านการฟื้นฟูดินการบริหารจัดการน้ำการใช้ประโยชน์จากป่าสามอย่าง
ค่ะ
การใช้ประโยชน์จากป่าสามอย่างแล้วก็นะคะได้ประโยชน์สี่อย่างอย่างนี้การปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ซึ่งครัวเรือนเหล่านี้จะได้รับความรู้ไปเต็มๆเลยทั้ง10คนนะคะทั้ง10ครัวเรือนในของจังหวัดพัทลุง
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จะได้เป็นครัวเรือนต้นแบบ อย่างน้อยนะคะในความภาคภูมิใจก็จะได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ด้วย
ค่ะ
นะคะในตรงนี้แล้วก็ประเด็นที่สอง การเกิดพื้นที่นะคะเกิดของจังหวัดพัทลุงเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบคุณภาพชีวิตนะคะเป็นที่ว่าจะ เราจะมีพื้นที่ต้นแบบที่จะให้คนทั้งภายใน ตำบลเขาย่าเองอำเภอศรีบรรพตเองคนภายในจังหวัดพัทลุงหรือว่าคนนอกๆบริเวณรอบๆพื้นที่รอบๆจังหวัดพัทลุงเนี่ยสามารถที่จะมาเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ
อืมค่ะ
บุคคลเหล่านี้ได้แล้วก็ศูนย์เรียนรู้นี้จะเป็นการเชื่อมโยงสร้างเครือข่ายในระดับครัวเรือนของระดับองค์กรในระดับชุมชนต่างๆนะคะการมีส่วนร่วมในการกิจกรรมนะคะเช่นในเรื่องของความรักความสามัคคีการลงแขกการเอามือสามัคคีพวกนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
มันก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ขึ้น
ค่ะ
นะคะและการครัวเรือนต้นแบบเนี่ยเขาสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตนี้ได้ด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งพอเขาได้ เรื่องของการปรับพื้นที่แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่ปรับใหม่มีแหล่งน้ำที่จะเขาจะใช้ได้ตลอดทั้งปีเขาก็เกิดสร้างงานเกิดรายได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใช้ ค่ะ ค่ะ
นะคะได้เกิดรายได้นะคะให้แก่กับครัวเรือนให้กับชุมชน
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะได้มีการช่วยเหลือน้องๆบัณฑิตจบใหม่ซึ่งเราจ้างแรงงานเราก็จ้างบัณฑิตน้องๆที่เขาจบใหม่เหล่านี้ ของตำบลเขาย่านี่10 คนค่ะจังหวัดพัทลุงได้มาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ นะครับพื้นที่มันก็จะชุ่มชื้น สามารถที่จะปลูกผัก
อืม
ปลูกอะไรได้ด้วยนะคะสิ่งที่ตามมาในเรื่องเหล่านี้ได้ปรับระบบนิเวศของจังหวัดด้วยและของภูมิ่ไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ของอ๋อใช ค่ะ
ปรับระบบนิเวศด้วยอะไรด้วยสิ่งความสมบูรณ์ของธรรมชาติก็จะกลับคืนมา
ก็จะกลับคืนมานะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เชื่อได้ว่านะคะทุกคนในพื้นที่นะคะหรือคือ
ค่ะ
คนที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับความสุขจากการที่เราทำมือเองลงมือทำเองในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็มีเครือข่ายเนี่ยเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคราชการนะคะภาคเอกชนแล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนอะไรต่างๆนะคะที่อยู่ในพื้นที่มาร่วมกันนะคะนี่คือสิทธิประโยชน์นะคะที่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะที่จะได้รับแล้วก็ภาคภูมิใจในการทำงานของโคกหนองนาพัฒนาชุมชนของจังหวัดพัทลุงเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะค่ะท่านพนักงานจังหวัดคะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายหน่อยค่ะว่าท่านมีอะไรที่จะฝากกับทางท่านผู้ฟังนะคะให้
ค่ะ
รับทราบรับรู้ในเรื่องของการทำงานภารกิจของกรมพัฒนาชุมชนของจังหวัดพัทลุงบ้างคะท่าน
ค่ะค่ะคือกิจกรรมโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนอกจากว่าที่เราได้รับงบประมาณผ่านทางเงินกู้มาแล้วนะคะเรามียังงบประมาณที่เกิดจากยุทธศาสตร์กรมมาทำโคกหนองนาระดับครัวเรือน
ค่ะ
จังหวัดพัทลุงดำเนินการถึง150ครัวเรือนนะคะในปีงบประมาณ 2564 ซึ่งครัวเรือนเหล่านี้ก็จะเป็นครัวเรือนต้นแบบ นะคะเป็นครัวเรือนต้นแบบให้กับ แต่ละหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงด้วยคิดว่าในการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในปี 64 เนี่ยนะคะเราก็จะได้มีครัวเรือนต้นแบบเหล่านี้เกิดขึ้นที่จะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับที่อื่นๆได้มาเรียนรู้ได้
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมงานพัฒนาชุมชนอื่นๆในจังหวัดพัทลุงนะคะจังหวัดพัทลุงก็มีกิจกรรมที่สามารถที่จะเป็น ต้นแบบให้กับที่อื่นได้ศึกษาได้เรียนรู้ด้วยเช่นในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมการอนุรักษ์ผ้านะคะอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินนะคะทำอย่างไรให้ผ้าที่เกิดขึ้นในจังหวัดพัทลุงเราสามารถที่จะเป็นต้นแบบแล้วก็รณรงค์ในการสวมใส่ตอนนี้จังหวัดพัทลุงนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้มีหนังสือ ขอความร่วมมือทุกส่วนราชการทั้งภาครัฐนะคะทั้งท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
สวมใส่ผ้าไทยทุกวันเลยค่ะ
ค่ะโอ้คงสวยงามมากๆเลยนะคะผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดพัทลุงค่ะ
ค่ะแล้ว ค่ะเราใช้คำว่าทุกวันเลยนะคะท่านผู้ว่าแล้วก็โดยที่ท่านผู้ว่าก็เป็นต้นแบบท่านผู้ว่าก็สวมใส่ทุกวัน
ค่ะ
นะคะผ้าของจังหวัดพัทลุงที่เป็นเอกลักษณ์ได้ก็คือในเรื่องผ้าของเป็นผ้าทอนะคะผ้าทอด้วยกี่กระตุก
ค่ะ ค่ะ
ผ้าบาติก แล้วก็ผ้ามัดย้อมพวกนี้นะคะที่เป็นต้นแบบได้ก็คิดว่าผ้าตรงนี้เราก็สามารถที่จะรณรงค์เพื่อในการเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะโอ้โหวันนี้ได้รับข้อมูลข่าวสารนะคะสาระดีๆนะคะจากในส่วนของจังหวัดพัทลุงนะคะโดยท่านพัฒนาการจังหวัดพัทลุงนะคะท่านลภารมนะคะหนูสวัสดิ์นะคะวันนี้นะคะตัวทางท่านผู้ฟังเองนะคะก็นะคะคงจะได้รับทราบนะคะว่าในการดำเนินงานของโครงการ
ค่ะ
พัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชนในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนี้นะคะมีความก้าวหน้าอย่างไรบ้างแล้วก็ผลสิทธิประโยชน์ที่เกษตรกรหรือคนที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้รับเนี้ยเขาได้รับตรงๆนี้อย่างไรบ้างนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านพัฒนาการจังหวัดนะคะท่านลภารมย์หนูสวัสดิ์มากๆเลยนะคะท่านที่มาบอกต่อเรื่องราวดีๆให้กับทางท่านผู้ฟังนะคะในรายการพช.พบประชาชนในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะมาพบกับรายการพช.พบประชาชนทุกสัปดาห์นะคะทุกวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ได้นะคะตั้งแต่เวลา 18 น.ถึง 18:30 น.นะคะทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี FM 93.75 MHz ค่ะสำหรับวันนี้แจมแล้วก็ท่านพนักงานจังหวัดลภารมนะคะต้องขอสวัสดี ท่านผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565 ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่าเกิดความสมบูรณ์
เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี
30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินนาเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล